สวัสดีค่ะ สวนผักเพียงดินวันนี้จะมาทำซุ้มอุโมงค์ปลูกผักกันค่ะ สวนผักเพียงดินเป็นสวนผักน้อยๆในป่าใหญ่ค่ะ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้เขียวขจีแบบนี้ค่ะ เราตั้งใจทำให้เป็นสวนในฝันค่ะ ไว้ปลูกผักแล้วก็ปลูกดอกไม้ป่าค่ะ ซุ้มอุโมงค์เราก็จะมาแบบนี้ค่ะ สวยเก๋ๆแบบนี้ค่ะ มาดูว่าเราทำกันยังไงค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ตามมาค่ะ
วันนี้จะมาเฮ็ดอุโมงค์ปลูกผักค่ะ นี่ค่ะ ข้างๆเถียงน้อยอินดี้นี่ค่ะ
ก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ อะไรที่มันปลูกแล้วเลื้อย อย่างแตงโม อย่างแคนตาลูป แตงกวา ถั่วเนาะ ก็จะปลูกค่ะ เป็นอุโมงค์แบบนี้ค่ะ สวนน้อยอินดี้ก็จะเป็นสวนขั้นบันไดเก๋ๆค่ะ คุณสามีตั้งใจจะทำสวนนี้ให้เป็นของขวัญให้เมียค่ะ เพราะว่าฮู้ว่าเมียมักปลูกต้นไม้ มักเก็บดอกไม้ป่าค่ะ ก็จะไว้ปลูกต้นไม้ดอกไม้ป่าค่ะ แรกก็นี่ค่ะ เอาเสามาตอกค่ะ ตอกยากค่ะ เพราะว่าดินอยู่นี่มันดินแก่นค่ะ หน้าแล้งนี่ดินแก่นคักค่ะ ฝนบ่ตกมานานแล้วค่ะ อุ้ย กว่าจะได้เด้อพี่น้อง เอามือตอกเอานี่ก็สุดยอดมากค่ะ
มาดูคุณสามีข่อยค่ะ ทำอะไรต้องให้ได้ระดับค่ะ วัด อ่ะ ตามใจเพิ่นค่ะ เพราะว่ามันต้องสวยแน่นอนค่ะ นี่ แปลงผักเราอยู่ตรงโน้นค่ะ ปลูกไปแล้วสามแปลง สวนเพียงดินล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ค่ะ ต้นไม้เยอะมาก นี่
กว่าจะได้ค่ะ ก็วัดแล้ววัดอีกค่ะ ต้องได้ระดับ ต้องได้ระยะกึ่งกลาง ทุกอย่างต้องเป๊ะค่ะ เพราะว่าคุณสามีอินดี้ข่อย ลาวเป๊ะ ลาวเนียบอีหลีค่ะ ถ้าไม่ผ่านก็คือไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ วัดค่ะ ตรงๆเป๊ะ ตรงเป๊ะค่ะ เสาแต่ละเสานี่ค่ะ สีตรงๆกันด้วยค่ะ สีเขียวไว้ก่อนค่ะ แล้วก็สีแดงไว้ข้างหลังค่ะ สุดยอดอีหลีค่ะ ปีนี้แคลิฟอร์เนียร้อนสุดๆ ร้อนติดสถิติเลยค่ะ ก็ต้องรีบทำงานตอนเช้าตอนที่มันร่มๆค่ะ อุ้ย สุดยอดค่ะ เมื่อยค่ะ ต่อกันตอนเช้านี่สุดยอดค่ะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ คุณสามีข่อยกะสุดยอดอีหลีค่ะ จนปวดแอวค่ะ เพิ่นว่า <laughs> วันที่สองแล้วค่ะ สู้ตายค่ะ ตอกดินแก่นๆนี่แหละค่ะ ปวดแอวเบิดจ้า วันแรกตอกไปได้แถวหนึ่งค่ะ มาวันที่สองก็กะว่าจะตอกแถวนี้ให้มันเสร็จค่ะ มื้อนี้เขาก็ตอกค่ะ เพราะว่าคุณสามีตอกไปมื้อแรกปวดแอวว่าซั่นค่ะ สู้ตายค่ะ เมียฝรั่งอินดี้ เพราะว่าสวนในฝันค่ะ อยากทำให้มันสวยที่สุดเลยค่ะ
ปักเสาเสร็จแล้วค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาตะข่ายมาค่ะ มาติด แล้วก็จะวางโค้งๆแบบนี้ค่ะ วันนี้พอแล้วเหนื่อย
พักได้แป๊บหนึ่งค่ะ พอแดดร่มแล้วก็มาเริ่มงานกันอีกค่ะ นี่ค่ะ เอาตะข่ายมาวางกันเรียบร้อย เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่าจะเอาความสูงเท่าไหร่เนาะ ตรงฐานมันก็จะเป็นไม้ค่ะ ไม้มันก็จะเป็นดันนี่ค่ะ
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นมาตอกตะปูค่ะ มัดลวดเรียบร้อย อุ้ย สวยงามค่ะ เหมือนที่คิดไว้เลย My tunnel.
วันต่อมาตื่นเช้ามาก็รีบทำงานเลยค่ะ ก่อนที่มันจะแดดออก ก่อนที่มันจะร้อนค่ะ วันนี้ทำฐานไม้ค่ะ ไม้ยาวๆ ตรงนี้เราก็จะเป็นไม้ตรงฐานค่ะ เอาไว้ตอกตรงปลายของลวดค่ะ นี่ค่ะ สอดไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ไม้ตรงนี้ก็จะยึดกับเสาเหล็กด้วยค่ะ เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ความสวยงาม และอีกอย่างซุ้มตรงนี้ขวัญอยากให้มันสูงกว่าเก่านะคะ ก็เลยต้องใส่ไม้สองชั้นค่ะ นี่ค่ะ ต่อกันแบบนี้ค่ะ ดีหน่อยที่คุณสามีมีอุปกรณ์ มีเครื่องยิงตะปูค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ ขวัญกับคุณสามีเป็นครูสอนเด็กนักเรียนที่โรงเรียนค่ะ ช่วงนี้ปิดเทอม 2 เดือนค่ะ ก็เลยตั้งใจจะทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จค่ะ โปรเจกต์สวนน้อยในฝัน สวนน้อยในป่าใหญ่ค่ะ ตั้งแต่ EP แรกเลยค่ะ สวนเพียงดิน EP แรกล้อมรั้ว อุ้ยสุดยอดอีหลีค่ะ ปิดเทอมใหญ่นี่ไม่ได้หยุดเลยค่ะ ตั้งใจว่าจะทำโปรเจกต์นี้ให้เสร็จค่ะ ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็ค่อยๆ ทำไปค่ะ เดี๋ยวปีหน้าก็มาเริ่มกันอีกเนาะ คุณสามีอินดี้ข่อยน่ารักที่สุดค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เมื่อยแทนค่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เวียกเจ้าของก็หลาย ซ่อมรถซ่อมเรือ ซ่อมเครื่องปั่นไฟอีก แต่ว่ากะเจียดเวลามาทำงานเฮ็ดสวนให้เมียนำจ้า ที่ของสวนเพียงดินตรงนี้มันก็จะเป็นที่โล่งค่ะ เพราะว่า 7 ปีที่แล้วต้นไม้มันตายค่ะ แมงมันกิน อุ้ย เกือบ 100 ต้นเลยค่ะ เขาก็ตัดออกเผา แล้วก็มีที่ว่างโล่งๆ แบบนี้ค่ะ มาทำเป็นสวนขั้นบันไดเก๋ๆ ค่ะ คุณสามีเพิ่นก็เกตให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครอยากทำซุ้มอุโมงค์ปลูกผักแบบนี้ก็ซื้อลวดมาเลยค่ะ มาทำไม่ยากค่ะ ยากตรงตอนไปซื้อค่ะพี่น้อง มันยาวค่ะ ต้องเอารถ มีรถกระบะค่ะ นี่ค่ะ เก๋ๆ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ แป๊บเดียว ปิ๊บๆ แล้วก็คุณสามีก็จะตอกตะปูโครงเหล็กนี่ค่ะ เข้ากับฐานข้างล่างค่ะ นี่ แล้วก็จะเอาซิปไทมัดตรงเสานี่ค่ะ นี่ อย่างนี้ เห็นไหม
ซุ้มอุโมงค์เราเกือบเสร็จแล้วค่ะ ซัมเมอร์ก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยค่ะ บ้านน้อยอินดี้เราอยู่บนเขาค่ะ หน้าหนาวมาหิมะก็จะตก ปลูกผักไม่ได้ค่ะ ช่วงหน้าหนาวก็กะว่าจะทำซุ้มตรงนี้ให้เป็นกรีนเฮาส์ค่ะ เอาพลาสติกมาคลุมแล้วก็ทำเป็นกรีนเฮาส์เท่ๆ ได้ค่ะ สวนผักในเมืองหนาวก็ต้องมีกรีนเฮาส์ค่ะ เพราะว่ากรีนเฮาส์มันก็จะอุ่นเนาะ แล้วก็สามารถปลูกผัก เริ่มปลูกผักในกระถางเล็กๆ ก่อนที่อากาศจะเริ่มอุ่นได้ แล้วพอเริ่มอุ่นแล้วก็เอาผักออกไปปลูกได้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แข็งแรงด้วยค่ะ ข่อยกะห้อยตองแตงทดสอบความแข็งแรงไปเรียบร้อยค่ะ
เสร็จแล้วมาดูกัน แข็งแรงมากค่ะนี่ โหนได้เลย นี่ แข็งแรงมาก เย้ เดี๋ยวจะปลูกผักกันแล้วค่ะ โอ้ย ดีใจ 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 นี่ เดี๋ยวก็ปลูกผักสองฝั่งค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเนินขึ้นเนาะ ต้องขุดดินออกค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้มันก็จะเป็นข่อยลงค่ะ ต้องเอาหารางหาหยังมาใส่ โอ้ ลำบากค่ะ เย้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มาปลูกผักกันเลยค่ะ
ขอบคุณที่แวะสวนเพียงดินนะคะ ผักที่เพาะไว้ก็พร้อมจะเอาลงปลูกแล้วค่ะ รอชมตอนต่อไปได้เลยนะคะ ไว้เจอกัน EP หน้าค่ะ รอชมผักของสวนผักเพียงดินค่ะ